ดูบวบค่ะ ใหญ่มากค่ะ จะมาทำอะไรกินดี หาวิธีก่อนหาวิธีก่อน ลวกผัดใส่ไข่ดีกว่าค่ะ น้องเอ้ยลูกใหญ่จริงๆเลย เนื้อเยอะค่ะไม่มีเม็ดขนาดลูกขัดใหญ่แล้วนะเด็กมีกบเนาะชอบชอบอ่อมใส่กบนะคะ มีกบเม็ดเลย นี่ลูกโตแล้วนะคะยังไม่เห็นเม็ดเลยโอ้ค่ะลูกใหญ่มาก ขนาดลูกใหญ่ขนาดนี้ยังเม็ดยังไม่ออกเนื้อเยอะค่ะคุณดูเนื้อทำงานนะคะมันทำงาน เดี๋ยวจะต้มสักหน่อยหนึ่งนะคะต้มให้สุกก่อนแล้วค่อยผัดเนาะ ถ้าไปผัดเลยก็สุกยากนะผัดใส่ไข่ ต้องลวกก่อน จิ้ม ยังไม่ออกเลย โอ้โหลูกใหญ่มากถ้าจะใหญ่กว่านี้นะคะถ้าเก็บไว้ แต่ก็กำลังดีเลยค่ะไม่ต้องใหญ่มาก แก่มากก็จะเป็นใหญ่ต้ม ต้มให้สุกก่อนค่อยผัดดีกว่าเนาะ ถ้ายังไม่สุกก็ไปผัดก็มันไม่สุกง่ายนะ แย่เลยนะคะ ลูกใหญ่ค่ะลูกใหญ่ ดูนะคะ นี่ยังไม่แก่เลยค่ะเนี่ยเม็ดโอ้ยไปสอยวันนั้นนะคะมันหล่นลงมาก็เลยจะ สองวันแล้วค่ะ เลยไม่ค่อยงามเท่าไหร่ นี่เดี๋ยว วันนี้เข้าร้าน แย่เลยนะคะ ลูกใหญ่ค่ะลูกใหญ่ ดูนะคะ นี่ยังไม่แก่เลยค่ะเนี่ยเม็ด รอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งได้กินของอร่อยค่ะ ผัดใส่ไข่ ต้องลวกก่อน จิ้ม โอ้ยไปสอยวันนั้นนะคะมันหล่นลงมาก็เลยจะ สองวันแล้วค่ะ เลยไม่ค่อยงามเท่าไหร่ นี่เดี๋ยวก็จะไม่อร่อยนะคะอันนี้กำลังดีนะคะ อืมจะผัดใส่ไข่อีกแล้ว หัว ลวกแล้วก็ผัดเนาะ ต้มแล้วก็ผัดโอ้มันหล่นลงมาก็ช้ำแล้วนะดู ช้ำชอกซะแล้ว ถ้ายังไม่เห็นเม็ดเลยแสดงว่าจะต้องใหญ่กว่านี้อีก ดูนะคะบวบใหญ่ เป็นบวบหอมค่ะ นี่ถ้ามีมีปลาปลาเล็กปลาน้อยปลาหวกเนาะ อ่อมใส่หวกอร่อยมากเลยนะคะ ดูนะคะลูกนึงก็โอ้โหได้ตั้งเยอะ ดูบวบค่ะ ใหญ่มากค่ะ จะมาทำอะไรกินดี หาวิธีก่อนหาวิธีก่อน วันนี้เข้าร้าน บวบหอมนะคะ เป็นบวบหอมค่ะ ค่ะไม่มี มีกบเนาะชอบชอบออมใส่กบนะคะ มีกบ โอ้ยนี่ค่ะใส่น้ำนิดนึงนะคะ วันนี้เข้าร้าน มาผัดใส่ไข่ ต้องลวกก่อน จิ้ม ยังไม่ออกเลย โอ้โหลูกใหญ่มากถ้าจะใหญ่กว่านี้นะคะถ้าเก็บไว้ แต่ก็กำลังดีเลยค่ะไม่ต้องใหญ่มาก แก่มากก็จะเป็นใหญ่ ลวกแล้วก็ผัดเนาะ ต้มแล้วก็ผัดโอ้มันหล่นลงมาก็ช้ำแล้วไหนดูสิ ช้ำชอกฉันแล้ว โอ้ยไปสอยวันนั้นนะคะมันหล่นลงมาก็เลยจะ สองวันแล้วค่ะ เลยไม่ค่อยงามเท่าไหร่ นี่เดี๋ยว ผัดใส่ไข่ นี่ ต้ม ต้มให้สุกก่อนค่อยผัดดีกว่าเนาะ ถ้ายังไม่สุกก็ไปผัดมันไม่สุกง่ายนะ แยะเลยนะคะ ลูกใหญ่ค่ะลูกใหญ่ ดูนะคะ นี่ยังไม่แก่เลยค่ะเนี่ยเม็ด นี่ แป๊บนึงเจอกันนะคะต้มก่อนให้น้ำเดือดก่อนค่ะ ผัดใส่ไข่ นี่ วันนี้เข้าร้าน ยังไม่ออกเลย โอ้โหลูกใหญ่มากถ้าจะใหญ่กว่านี้นะคะถ้าเก็บไว้ แต่ก็กำลังดีเลยค่ะไม่ต้องใหญ่มาก แก่มากก็จะเป็นใหญ่ โอ้ยนี่ค่ะใส่น้ำนิดนึงนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งได้กินของอร่อยค่ะ ก็จะไม่อร่อยนะคะอันนี้กำลังดีนะคะ จะผัดใส่ไข่อีกแล้ว กลัวก็จะไม่อร่อยนะคะอันนี้กำลังดีนะคะ จะผัดใส่ไข่อีกแล้ว กลัวจะผัดใส่ไข่ ต้องลวกก่อน จิ้ม แยะเลยนะคะ ลูกใหญ่ค่ะลูกใหญ่ ดูนะคะ นี่ยังไม่แก่เลยค่ะเนี่ยเม็ด บวบหอมนะคะ เป็นบวบหอมค่ะ ดูค่ะไม่มี นี่เดี๋ยวแป๊บนึงเจอกันนะคะต้มก่อนให้น้ำเดือดก่อนค่ะแล้วนะคะ ต้มลวกจิ้มแจ่วก็ถ้าจะอร่อยนะคะ ตำน้ำพริกพอดีได้น้ำพริกมาเหมือนกันค่ะเดี๋ยวจะผัดกินกับน้ำพริกนะคะ แยะเลยนะคะ ลูกใหญ่ค่ะลูกใหญ่ ดูนะคะ นี่ยังไม่แก่เลยค่ะเนี่ยเม็ดแล้วจะไม่อร่อยนะคะอันนี้กำลังดีนะคะ อืมจะผัดใส่ไข่อีกแล้ว บัวต้ม ต้มให้สุกก่อนค่อยผัดดีกว่าเนาะ ถ้ายังไม่สุกก็ไปผัดก็มันไม่สุกง่ายนะ แป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งได้กินของอร่อยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งได้กินของอร่อยค่ะ ลวกแล้วก็ผัดเนาะ ต้มแล้วก็ผัดโอ้มันหล่นลงมาก็ช้ำแล้วนะดู ช้ำชอกฉันแล้ว ลวกผัดใส่ไข่ดีกว่าค่ะ น้องเอ้ยลูกใหญ่จริงๆเลย เนื้อเยอะค่ะไม่มีเม็ดขนาดลูกผัดใหญ่แล้วนะต้ม ต้มให้สุกก่อนค่อยผัดดีกว่าเนาะ ถ้ายังไม่สุกก็ไปผัดก็มันไม่สุกง่ายนะ ยังไม่ออกเลย โอ้โหลูกใหญ่มากถ้าจะใหญ่กว่านี้นะคะถ้าเก็บไว้แต่ก็กำลังดีเลยค่ะไม่ต้องใหญ่มาก แก่มากก็จะเป็นใหญ่ ลวกผัดใส่ไข่ดีกว่าค่ะ น้องเอ้ยลูกใหญ่จริงๆเลย เนื้อเยอะค่ะไม่มีเม็ดขนาดลูกผัดใหญ่แล้วนะ แป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งได้กินของอร่อยค่ะ นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเจอกันนะคะต้มก่อนให้น้ำเดือดก่อนค่ะ ลวกผัดใส่ไข่ดีกว่าค่ะ น้องเอ้ยลูกใหญ่จริงๆเลย เนื้อเยอะค่ะไม่มีเม็ดขนาดลูกผัดใหญ่แล้วนะแล้วนะคะ ต้มลวกจิ้มแจ่วก็ถ้าจะอร่อยนะคะ ตำน้ำพริกพอดีได้น้ำพริกมาเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะผัดกินกับน้ำพริกนะคะ ยังไม่ออกเลย โอ้โหลูกใหญ่มากถ้าจะใหญ่กว่านี้นะคะถ้าเก็บไว้ แต่ก็กำลังดีเลยค่ะไม่ต้องใหญ่มาก แก่มากก็จะเป็นใหญ่ ลวกแล้วก็ผัดเนาะ ต้มแล้วก็ผัดโอ้มันหล่นลงมาก็ช้ำแล้วนะดู ช้ำชอกฉันแล้ว โอ้ย โอ้ย วันทำงานนะคะวันทำงาน เดี๋ยวจะต้มสักหน่อยหนึ่งนะคะต้มให้สุกก่อนแล้วค่อยผัดเนาะ ถ้าไปผัดเลยก็สุกยากวันทำงานนะคะวันทำงาน เดี๋ยวจะต้มสักหน่อยหนึ่งนะคะต้มให้สุกก่อนแล้วค่อยผัดเนาะ ถ้าไปผัดเลยก็สุกยากเนาะ ลวกแล้วก็ผัดเนาะ ต้มแล้วก็ผัดโอ้มันหล่นลง